จ้าพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดลาบหมูพี่น้องเอ้ยลาบหมู มีตับพร้อมบัดนี้ หมูสับไว้แล้ว เครื่องปรุงก็มีหยังมีหอม มีมะนาวพริก ข่ามีผักกับพี่น้องเอ้ยผักกับ ข้าวคั่วพี่น้องน้ำปลา ผงนัวผงนัวขาดบ่ได้คือผงนัว ไปตามเบิ่งแม่แม่เล็กเพิ่นเฮ็ดเนาะ อันดับแรกคั่วตับก่อนพี่น้องเอ้ย ตับก่อน ต้องใส่น้ำน้อยหนึ่ง
บ่มักเด็ด ตักตับออก
ลวกตับได้ที่พี่น้องเอ้ยตักออกบัดนี้ ตับมันต้องมาลวกซะก่อน หลังจากลวกตับแล้วพี่น้องเอ้ยมาคั่วหมูต่อนี่ลวกหมูต่อ จะคั่วจะลวกเลยนี่
เกลือ
ตับเราจะมาลวกแล้ว ใส่เกลือจักหน่อยดับคาวพี่น้อง หลังจากหมูสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ตับลงไปเลยไปเลย ตับลงไปเลย ตามด้วยมะนาวพี่น้องบีบมะนาวใส่ก่อน
ใส่สองสี่
ใส่มะนาวสองซี่
อ่ะไป
หลังจากนั้นมาปรุงเครื่องพี่น้องเอ้ย
แดกใส่ข้าวคั่วก่อน
ใส่ข้าวคั่วลงไปใส่กี่ช้อน ใส่ประมาณสองช้อนเนาะ
พอ
ตามด้วยผงนัวลงไป มักนัวหลายใส่หลายนัวน้อยใส่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าพริกป่นพี่น้องเอ้ยใส่พริกป่น
เทหมดหรอก
นี่พริกที่หั่นแล้วใส่ลงไป ข่าพี่น้องเอ้ย
หอมใหญ่ ใส่ไปเลย ใส่ตัวสุดท้าย จบ
หอมใส่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
สุดท้ายใส่หอมลงไป
ท้าย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ตักใส่จานกัน คันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพิ่นแหน่เด้อ ช่องหนุ่มลาวบ่าวบ้านใหม่ ถ้ากินมาพี่น้อง วันนี้มีสองเมนูมื้อนี้ มีหมูทอด ทอด ไอ้ข้าวโพด ทอดข้าวโพดทอดมันข้าวโพด